ผมจะบอกให้นะ ไอ โอ เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เลือกตั้งแล้ว เป็น ไอ โอ ว่าผมกับป้อม คุยกันตกลงกัน คุณอิงชลน่านคุณนิเศรษฐาออกมาปฏิเสธ ว่าจนกระทั่งคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพรรคเราเนี่ยเป็นพรรคเราจะเรียกว่าพรรคผู้ดีก็ได้ มันมีมารยาทไม่จำเป็นไม่อยากไปอินเซลใคร
<chuckles> อืม
พูดชัดยังไงก็ไม่ก็ยังไม่ฟังอีก ไอ โอ ก็ยังออกอีก เพราะ ไอ โอ เหล่านี้มันออกทั้งออกโดยคนและขยายโดย เอ ไอ ขยายโดย robot
<chuckles> อืม
มีไอ้เขาหลุมเป็นร้อยๆไอ้เขาไม่ร้อยเป็นพันนะไอ้เขาหลุมนี่คืออะไรรู้ไหม
อืม
ตั้งไอ้เขาขึ้นมา เพื่อจะให้ robot กระจายข่าว อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่หลายคนไม่เข้าใจและจะตกใจนะมันเป็นเรื่องที่เขาเขาใช้แล้ววันนี้ ไอ โอ ตัวเนี้ยถูกใช้แล้ววันนี้ยังมี ไอ โอ ต่อเนื่องอีก หาว่าไปดีลไปตั้งพรรคแข่งกับเพื่อไทยไอ้ไอ้อะไรก้าวไกลทั้งทั้งที่น้องอิงก็ประกาศ
อืม
คุณเศรษฐาก็ประกาศชลน่านก็ประกาศนี่
อืม
ตอนนั้นเนี่ยผมรู้แล้วว่าไอ้นี่มันเป็น ไอ โอ ของก้าวไกลอะไรเนี่ยผมรู้ wording ที่จะใช้ในการในการเกมผมบอกผมบอกได้เลยว่า นี่มันน่าจะเป็น ไอ โอ ของของของก้าวไกล
เฮ้ย ไปว่าเขาเดี๋ยวเขามาโจมตีเรา
บางคนนึกยังนึกว่าเป็น บางคนนึกว่าเป็น ไอ โอ ของทางฝั่งฝั่งโน้นผมว่าไม่ใช่
อืม
เป็นไม่ได้โจมตีนะ แต่เป็นแท็กติกเพื่อให้รู้ว่า ยัดเราเข้ากับกลุ่มสองลุง
ครับ
อ่าเพราะว่ารู้ว่ากลุ่มสองลุงเนี่ย คนไม่คนไม่ไม่นิยมในช่วงนี้ ก็เลยยัดเข้าไปเลยไปอยู่พรรคไปอยู่ฝั่งโน้น
อืม อืม
แล้วก็